โอ้ยจังซี่เขาก็เอิ้นว่าหน่วยบวบเนาะยายแซม นี่ โอ้ย เอาไปได้ซ้ำ จังซี่ก็เรียกว่าหน่วยบวบ อ่า เฮ็ดจังไดจังสิเอาได้ เออ เหมือนเป็นหญ้าท่อนตัว โอ้ย ลาวลงมาเลย เออ เครือมันตายแล้วตัว ลาวลงจังไดก็คือสิบ่ได้ดอกคือ โอ้ย โอ้ยแหงลาวก็บ่ได้ โอ้ย <laughs> บ่ได้ดอก เอิ้ง เย้า ห้วย มาลงอีหลีบ่ เฮ้ นี่ ยะมึงนี่มา เอ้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  มันคือเอาลำบากแท้ อืม ลำบากป้านนี่ก็มียัง ฮะ โอ้ย มือ โอ้ยมาปูปลอดใช่ล่ะ นี่นี่นี่หน่วยหนึ่งนี่นี่ นะ บวบหลอด โอ้ยตายละถึงบ่เนาะ โอ้ยโอ้ย ถึงบ่เนาะถึงบ่ถึงถึงบ่ เอ้ย เอ้ย ตื้อ โอ้ย มือได้บ้านเนี่ย นี่ อ่าบวบหลอดนู่น กระแดง บวบกระแดง โอ้ยนี่กระแดงหน่วยหนึ่ง เอ้ยจะเป็นกระแดง จะเป็นแหง ฝนบ่ตก เอ้ย นี่ ฝนบ่ตกมันก็เลยกลายเป็น อีมาหล่อนทอนแทนนี่ เอ้ย กินไหนบ่เนาะ คือแข็งแท้ ฮะมีอีกวะ หาเบิ่ง โอ้บ่มี แค่นี้แหละ เด็ดหลอดนี่ไหนล่ะ นี่ หลอดนี่ โอ้ จังทีก็ย่างอยู่เนาะโอ้มกเอ้า โดนที่เนาะหมด หมดหมดหลอดหลอดแดด บักเครือบักบักหลอด บักหลอดบักหลอดนี่ บักหลอดจ้า นั่นก็บักหลอด